มาอยู่ในเกม FC Mobile นะครับ ก็มาอยู่ในคอนเทนต์นะครับ หาคู่นะครับ Desailly นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ซื้อตัวนะครับ Ruben Dias นะครับ เป็นร่างบอลงดอนะครับ ตัวนี้นะครับผมเอามาได้แค่เม็ดแดงนะครับ เป็นตัวจากพาร์ทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ <coughs> ซื้อมาได้นะครับ ก็เอามาทดสอบดูนะครับว่าตัวนี้ทำงานจะดีขนาดไหนนะครับ มาช่วงแรกนะครับ ตัวนี้ทำงานดีมากๆนะครับ แต่ว่าผมขายไปนะครับ แต่ก็ซื้อกลับมารีวิวนะครับ ตัวนี้นะครับเกมรับดีนะครับ เดี๋ยวขอแห้งนะครับ ก็เป็นนะครับเกมรับสูงนะครับ แล้วก็ลุกปานกลางนะครับ ค่าพลังต่างๆนะครับ ถือว่านะครับพอได้นะครับสำหรับตัวรับนะครับ เป็นตัวเซตเตอร์ที่ถือว่าดีนะครับ เกมได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็อัพนะครับความแข็งนะครับของร่างกายเข้ามาเพิ่มนะครับ อัพร่างกายนะครับ พอดีตัวนี้นะครับ ค่าป้องกันนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็เลยนะครับ อัพร่างกายนะครับ แล้วก็ training นะครับ บวกแค่สิบเอ็ดนะครับ บวกเยอะไม่ได้นะครับ ไม่ไหวเท่าไหร่นะครับ พอดีช่วงนี้ปั้นเยอะนะครับ มันเลยเอาตัวอัพสูงๆไม่ไหวนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ train ให้ได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ รูปร่างถือว่าสูงใหญ่นะครับ หนึ่งแปดเจ็ดนะครับ น้ำหนักพอได้นะครับ เท้าก็ถือว่าเป็นตัวดีนะครับ เท้าสี่ห้านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมาทดสอบนะครับ แต่ว่านะครับ ในระบบนี้มันเสียบอลยากไปหน่อยนะครับ ผมก็เลยเล่นแบบนี้นะครับมานะครับ มันจะเป็นระบบนะครับ สี่สามสาม Attack นะครับ ก็ใส่อัดเข้าไปเลยนะครับ เน้นเกมลุกเลยนะครับ ก็ส่วนมากนะครับ การทดสอบก็จะ Manager นะครับ นี่ครับ เอาง่ายๆนะครับ ขี้เกียจแก้นะครับ แล้วนะครับ ส่งบอลนะครับ ลุกอิสระนะครับ เน้นนะครับ เปิดส่งบอลนะครับ เน้นเปิดด้วยนะครับ โอกาสยิงก็ใส่เต็มนะครับ เน้นมานะครับ เกมลุกเป็นหลักนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเกมรับมันจะมีผลขนาดไหนนะครับ เกมรับนะครับ ดันสุดนะครับ เพิ่มระยะห่างแล้วก็เพิ่มความก้าวร้าวนะครับ คุมพื้นที่นะครับ แต่ว่านะครับ จัดมาแบบนี้ก็จะเป็นเกมบุกนะครับ เกมรับก็ ต้องมาทดสอบนะครับว่าคู่เซนเตอร์นะครับ Desailly นะครับคู่กับ Ruben Dias นะครับจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับคู่นี้นะครับ มาดูนะครับว่าเวลาโดนสวนกลับนะครับสามารถรับมือกับ ตัวรุกคู่แข่งได้ไหมนะครับ ระบบที่เขาใช้นะครับก็ สี่ สี่ สาม นะครับแต่เป็น ซี เอ็ม สาม ตัวนะครับ แล้วก็ต้องมาดูนะครับว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับเพราะว่า ซอนคู่แข่งนะครับเป็นตัว ซอนหนึ่งร้อยสองนะครับซอนหนึ่งมีหนึ่งร้อยสองนะครับ ตัวนี้นะครับมีความเร็วแล้วก็มีความเป็นกองหน้านะครับ จบสกอร์ดีมากๆนะครับในโหมดนะครับ Manager นะครับอันตรายมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะเจอนะครับ แต่ว่านะครับต้องมาทดสอบนะครับ ล้ำหน้านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ มาดูนะครับว่าคู่แข่งนะครับจะเจาะเรายังไงนะครับเพราะว่า เราอัดเกมรุกเลยนะครับจะทำให้มีช่องนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตัวนะครับ ตัวที่จะประกบ ก็จะออกเป็น Desailly มากกว่านะครับ เจอปีกเร็วๆนะครับดูนะครับ ตัดเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่นะครับดูนะครับ Desailly นะครับ เกมรับนะครับนี่ครับ วิ่งมาแล้วก็ดักได้เลยนะครับ แม่นมากนะครับ อีกอย่างนะครับผมอัพไปเยอะนะครับสำหรับ Desailly นะครับ ก็มาดูนะครับเปิดมาแบบนี้นะครับ มันต้องได้สักประตูนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นตัวดีนะครับน่าจะเป็นโคเบลนะครับ แต่จำร่างไม่ได้นะครับว่าร่างไหนนะครับ นี่นะครับ เหมือนจะสลับตำแหน่งกันนะครับ ก็นะครับครึ่งแรกยังไม่เสียประตูนะครับแต่ก็ได้เห็นผลงานนะครับ Desailly ทำผลงานดีนะครับ เกมรับเกมตัวประกบนะครับเข้าปะทะนะครับพอได้นะครับ แต่ว่านะครับถ้าโดนนะครับยิงหน้ากรอบนะครับยิงหน้ากรอบเขตโทษนะครับตรงนั้นนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะครับ นี่นะครับ อ่านจังหวะได้ดีนะครับแต่ว่านะครับจะดีตรงไหนนะครับนี่นะครับ รอดไปครับ ก็ตัวนะครับ Ruben Dias เหมือนอ่านจังหวะตัดบอลนะครับ พอได้นะครับ เหมือนเน็ตผมจะมีปัญหานิดๆนะครับ มาดูนะครับว่าเขาจะทำงานแบบไหนนะครับ นี่นะครับ Desailly โดดนะครับ นี่ครับวิ่งประกบเลยนะครับสองตัวนะครับอันตรายนะครับ จะรอดักนะครับ นี่ครับ Ruben Dias นะครับ จะประคองบอลให้นะครับ ก็ยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ อยากจะเจอคู่ต่อสู้นะครับ ที่ตึงๆกว่านี้หน่อยนะครับนี่นะครับ ต้องมาดูนะครับ ลูกกลางอากาศนะครับ เหมือน Desailly นะครับ จะมารับได้หมดนะครับก็จบนะครับ ไม่มีสกอร์นะครับ แมตช์แรกนะครับ มาดูแมตช์ต่อไปนะครับว่าจะทำงานได้ขนาดไหนนะครับ อุตส่าห์นะครับ เปิดเกมลุกเยอะๆนะครับ ก็มีปะทะนะครับสลับตัวนะครับ ที่เป็น Ruben Dias นะครับทำงานก็ถือว่าได้นะครับ ต้องมาดูนะครับว่าเวลาเราเจอนะครับคู่แข่งนะครับ ผมอยากเจอนะครับตัวที่โอเวอร์นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับ ที่เป็นตัวลุกนะครับอ๋อมาพอดีนะครับ ตำนานสามนะครับ แต่ว่าค่าเกมนะครับ มันจะสูสีกับผมนะครับ ลุกนะครับ ลุกรับเท่าๆกันนะครับ ไม่ได้เสียเปรียบกันมากนะครับ ต้องมาดูนะครับ อ๋อ มีตัวลุกเทรนมาเยอะมากนะครับ มีเทรนสามสิบสองตัวนะครับ แล้วก็เทรนยี่สิบห้านะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็นซาก้านะครับ ปีกสองตัวเร็วๆนะครับ แล้วก็โดนะครับ โดก็อันตรายตอนยิงได้นะครับ ไม่ใช่ตอนยิงได้นะครับ ตอนมีบอลนะครับ อันตรายมากนะครับ โดจะหาช่องได้ดีนะครับ อันตรายมากนะครับ แต่ว่านะครับ ความเร็วไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ เจอประกบติดนะครับ ความแข็งแกร่งจะได้ขนาดไหนนะครับ อย่างนะครับ ต้องดูนะครับ จังหวะโดอันตรายนะครับ นี่นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าประคองได้ดีนะครับ นี่นะครับ โดนเข้าไปนะครับ ไม่คิดว่าจะโดนลูกแบบนี้นะครับ เตะมุม ไม่ค่อยโดนมานานนะครับ ใครนะครับมงได้นะครับ ตัว Ruben Dias นะครับ ขึ้นพลาดนะครับ เอาตัวนะครับซาลิบาไม่อยู่นะครับ ก็ค่าพลังนะครับซาลิบาจะสูงกว่านะครับ เพราะว่าซาลิบาเขาเทรนมาเยอะนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแท็กติกนะครับ ผมปล่อยให้คู่ต่อสู้นะครับ เขาบุกได้นะครับ นี่นะครับ จังหวะธรรมดานะครับ Desailly นะครับ เก็บได้หมดนะครับ ถ้าไม่โดนจังหวะหนักๆจริงๆนะครับ ก็เอาไม่อยู่นะครับ นี่ครับ ดักได้ช่างนะครับ เหมือนเขาจะสตันไปจังหวะหนึ่งนะครับ เอ ไอ ก็ไม่รู้นะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ถ้าวิ่งแบบนี้นะครับ หมดสิทธิ์นะครับ ตัวนะครับ ตัวรับมันจะเหลี่ยมดีกว่านะครับ เหลี่ยมเก็บรับมันดีนะครับ คู่ต่อสู้นะครับ วิ่งตามอยู่ก็จริงนะครับ แค่หมุนหนึ่งทีนะครับ เหมือนจะหยุดนะครับ ไม่สามารถวิ่งตามต่อได้นะครับ ก็สำหรับ Ruben Dias ที่เอามานะครับ มันก็มีแค่จังหวะพลาดแค่ขึ้นสู้ซาลิบาไม่ได้นะครับ แค่จังหวะเดียวนะครับ ที่เหลือก็ยังไม่มีอะไรนะครับ อ้าว โดนนะครับ ไม่คิดว่ามันจะมีนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ จับบอลลั่นเองนะครับ เอโต้นะครับ ก็จะมีลูกแบบนี้นะครับ เหมือนในตอนที่เขาเล่นนะครับ มีนะครับ มีแบบนี้นะครับ จังหวะนะครับ ฉาบสวยนะครับ มีนะครับ ก็มาดูนะครับว่าเขาจะสร้างเกมลุกยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัดบอลได้อีกแล้วนะครับสำหรับ Desailly นะครับ อ่านจังหวะตัดบอลดีนะครับ เหมือน เหมือนเล่นดีมากๆนะครับ ตัว Desailly นะครับ เหมือน นี่นะครับ แต่ว่านะครับตามไม่ทันนะครับลูกแบบนี้นะครับ ตัวโดนะครับเทรนมาเต็มนะครับ ประกบมันไม่ติดนิดหน่อยนะครับ มาอีกทีนะครับดู นี่นะครับ เหมือนเอาบอลจากตัวโด้นะครับจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การเข้าเหมือนความแข็งแกร่งจะไม่พอนะครับ ก็นะครับ จบไปนะครับ เห็นปัญหานิดหน่อยนะครับ เหมือนตัวนะครับ Ruben Dias มัน ความแข็งแกร่งมันไม่พอเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอส่องดูคู่ต่อสู้หน่อยนะครับ ขออนุญาตดูนะครับ เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ ตัวโดนะครับ นี่ครับ เทรนนิ่งมาเต็มๆนะครับ นี่นะครับ ดูแค่ค่า stat ตรงนี้นะครับ ความเร็วนะครับ ตามไม่ทันนะครับ ความเร็วนะครับ การยิงก็เยอะมากๆนะครับ ตัวโดนะครับ ความแข็งร่างกายนะครับ ก็ถือว่านะครับ สูงมากๆนะครับ สูงกว่านะครับ นี่นะครับ ค่า stat ตอนล่างเต็มๆนะครับ ถือว่าอันตรายนะครับ อันตรายมากนะครับสำหรับโดตัวนี้นะครับ โดบอลลงดอนะครับ แข็งเร็วนะครับ แต่ผมก็อยากได้นะครับ แต่ว่า ไม่มีงบนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเก่งตัวดีนะครับ ก็อีกตัวนะครับสลิป คู่ตัวฟันไดก็แข็งนะครับ ฟันไดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคา แพงนะครับก็เลยนะครับไม่ได้ค่อยไม่ได้เอามานะครับตัวนี้นะครับ ก็อยากได้ร่างนี้อยู่นะครับแล้วก็ดูตัวซาลิบานะครับ แข็งกว่านะครับตัว Ruben Dias ผมจริงๆนะครับแข็งกว่ามากนะครับ ก็มาลองอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้นะครับขอเจอนะครับแข็งๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เจอ น่าจะพอได้นะครับคนนี้นะครับ เขาน่าจะแข็งนะครับ ก็ขี้เกียจไต่ไปตำนานนะครับ เล่นประมาณนี้นะครับทดสอบ skill ทดสอบความสามารถตัวหลายๆตัวนะครับ สนุกกว่านะครับปกติมันก็เจอนะครับเจอตำนานประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรตติ้งผมมันก็สูงนะครับอ๋อเจอตอเลสนะครับ ฮัมซิกนะครับ ตัวลุกแบบนี้นะครับที่อยากจะเจอนะครับ ตอเลสเร็วนะครับ ก็เป็น ตัวนะครับถ้าเติมเกมลุกนะครับก็ถือว่า ได้โอกาสหนึ่งหนึ่งนะครับอันตรายมากนะครับแต่ว่านะครับ เห็นหลายคนนะครับรีวิวว่านะครับตัวตอเลสนะครับจะลงต่ำนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะต่ำขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เหมือนระบบเขานะครับกดดันผมเยอะมากนะครับ เล่นลำบากเลยนะครับเนี่ย วิ่งบีบเยอะมากนะครับน่าจะใส่ค่านะครับ ความก้าวร้าวเข้าไปเยอะนะครับ แล้วก็ จ่ายบอลน้อยนะครับ เน้นจ่ายบอลสั้นๆนะครับ เพราะว่าระบบเป็นนะครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับผมก็ทำนะครับ แต่จ่ายบอลสั้นๆนะครับมันจะเสียนะครับ ถ้าเจอนะครับทีมที่ เล่นนะครับเล่นวงแคบๆนะครับจะสู้ลำบากนะครับ แบบผมนี่นะครับ เกือบนะครับ โดนลากเข้าไปนะครับมาดูนะครับมีลูกมงไหมนะครับ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ก็ดูจังหวะนะครับ เกมรับเปิดหน่อยก็ดีนะครับ เขาต่อบอลสั้นๆอันนี้มันไม่ได้ผลนะครับ เวลาเจอผมนะครับ เพราะว่าระบบผมนะครับก็เดินตรงกลางอยู่แล้วนะครับ เละนะครับ โอ้โหนะครับ ของจริงนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เห็นมีคนรีวิวอยู่นะครับ ตัว ผู้รักษาประตูคนนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวหนึ่งร้อยสามนะครับ นี่ดูนะครับ ตอเลสนะครับ ตอเลสนะครับ วิ่งไปทำอะไรไม่รู้นะครับ แต่เร็วนะครับ อันตรายนะครับ ตามไม่ทันนะครับ กองหลังนะครับ ถ้าผมนะครับลดนะครับ เปิดบอลลงนะครับ เน้นปล่อยแทงทะลุนะครับ ผมก็น่าจะเอาอยู่นะครับ ดูนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ พอได้นะครับ พอได้นะครับ Ruben Dias ก็ทำได้ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับ แต่ก็นะครับ อาจจะไม่ได้ทดสอบนะครับในร่างที่เต็มๆนะครับ ก็ถือว่านะครับทำงานได้ดีนะครับ Ruben Dias ก็สามารถยืนคู่กันได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ร่างแม็กนะครับ ก็เป็นคู่ที่พอพอใช้งานได้นะครับ ก็ตัวนี้นะตัวนี้ก็ถือว่านะครับ วันนี้นะครับที่ทดสอบนะครับก็หลายรอบนะครับที่ทำงานดีนะครับ มีแค่ จังหวะนะครับตาม พิโดไม่ทันนะครับ แค่จังหวะเดียวนะครับ ก็ใครมันจะตามทันนะครับ มัน สุดขนาดนั้นนะครับ มันตามไม่ทันนะครับความเร็วสูงมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับเรื่องดักบอลเรื่องทำอะไรนะครับ ก็ลูกกลางอากาศก็ถือว่าได้นะครับ แต่ว่านะครับ แรงปะทะอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่า อัพมาน้อยนะครับ ไม่ได้อัพแบบเต็มๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่สำหรับการใช้งานที่ผมเอามาใช้นะครับ ก็ถือว่านะครับ ยืนคู่กันได้นะครับทำงานได้ดีนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ